ด้านหน้ายังไงครับเข้าไปซื้อ damage อีกแล้วครับเต่าเอกกับย่อไล่ไปก่อนครับเอเรสโดนไปครึ่งหลอดครับแรงอยู่ทีเดียวโดนไปแรงอยู่ครับด้านหน้ามาต่อแปะใส่ทางไอปอตโปแต่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับคิวเซพยายามจะจ่าย
แรงอยู่
damage เต่าเอกเข้าไปตบใส่แล้วโอ้โหเสียจังหวะไปเยอะครับแล้วโดนยับใหญ่ใส่ก่อเสีย
ล้าง
tower ไปแล้วแล้วยังไงต่อด้านหน้าครับมากี้กดแข็งไปแล้วทางใน เอ็น ที ซี ไปไล่โซใส่อันพีกดบัตรศาสนาไปแล้วแล้วต้องรีบถอยออกมาด้านขวาคิวเซพยายามจะจ่าย damage ทีนี้เข้ามายิงใส่ตรงนี้แล้วเหลือด้านหน้าตรงนี้ดีเปอร์เซ็นต์ยังอยู่และด้านหน้าเอเลสไม่อยู่ครับยังการยังยืนอยู่แล้วห้า stack เกือบตายครับบวน
โอ้ย
อ้าวก็ค่อยๆใช้ wave บีบไปแล้วเซอร์ไพรส์ flicker มาใส่ไอปอนโปครับแต่ด้านซ้ายมีคนโดนจับเอเลสแล้วซิป save ไม่ได้ครับแต่ด้านหลังมี
แซฟ
save ไปอยู่จังหวะ เอ็น ดี ซี โดนลุมบอลใส่ไปทีรี่พยายามจะจ่ายแต่เป็นติดเต่าเอ็กมาแล้วด้านหน้าตรงนี้ป๊อกป๊อกพยายามจะเข้ามาร่ายรำใส่อัลพีโดนเก็บไปแล้วมีโอเมนจับมากระตกจิตกระซากใจแต่ว่าด้านหน้าเอเรสยังคงอยู่เอเรสยังอยู่แล้วมากี้โดนเก็บไปด้วยได้เก็บอีกหนึ่งสกอร์เหลืออีกแค่สองคนสำหรับเบคอนไทม์แล้ว
ยังอยู่
wave ทีมมันก็ค่อยๆไหลไปแล้วอันพีโดนโฟกัสมาบาสซาน่ามาครับแล้วเสียก่อเกิดทีรียังฟรีอยู่มากี้มาด้านหลังไอปอนโปยังยื้อไว้อยู่เอเลสครับโดนนันจะเรียนไปแต่อยู่วงซ้ายมากี้
เอาพี่
flick เข้ามากาจะเป็นเอเลสได้จะปิดได้หรือเปล่าแล้วปิดเอเลสได้ครับผมปิดเอเลสได้แล้วไอปอนโปวิ่งหนีตายผมมานี่ด้านซ้ายออกทางมากี้ให้บ้านแต่บ้านเวทเวทบ้าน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 เอ้าบ้านฮัลโหลด้านซ้ายมาทารอนยังไงต้องรีบวิ่งโกยต้องรีบวิ่งโกยมีคีสามตัวอยู่โอ้ย้เกมนี้จะเปิดเองเลยครับห้าหมื่นครับห้าหมื่นเลือดเน้นๆแล้วเต่าเอ็กซ์ครับไถไม่แล้วก็ป๊อกป๊อกเข้าไปปาใส่กิมเซตัวรีบโดดออกมาแต่ว่าป๊อกป๊อกอยู่กลางวงแบบนี้พยายามจะโดดออกมาต้องจ่ายตัวอาร์ติโกไปแล้วด้านหลังเอเลสโดนเสียก่อเกิดมาเอเลสชีวิตที่สองเต่าเอ็กซ์ตบมาแล้วจับรวบมาในจังหวะนี้แล้วไหลเข้ามาแบคอนไทม์ตอนนี้ได้คุมไฟอยู่เสียเอเลสเสียดีเปอร์เซ็นต์ด้านหน้ามาพยายามจะไถเอาตัวรอดออกมาก่อนแล้วเบิร์ดเข้ามาทอร์นาโดปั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 ดไปแต่ว่ายังรอดอยู่แต่บ้านเดี๋ยวก่อนยีน่ายังอยู่แล้วบ้าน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 
ยึดได้ บ้าน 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 โอ ย เฮ้ยเฮ้ย ตาย อุ้ยเต่าเอ็กสวย บ้านบ้านบ้าน เอาแล้วเอ็นดีซีบอกว่าไม่สนแล้วจะไปบ้านแต่ว่าเต่าเอ็กบอกว่ามาคุยกันก่อน
จับเอ้ย มันขวาง
มาคุยกันก่อน
มันขวาง
เฮ้ยแล้วดูกิมเตรับบ้านอยู่คนเดียวเฮ้ยซ้ายขวา
โอ้ยโอ้ยบ้านมันเข้ามาโอ้ยมันไม่กลับโอ้โหมันไหลออกมาแล้วย่อเฮ้ยไม่ไหวแล้วข้างบ้านใจเย็นอยู่โอ้โหยื้อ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 
บ้าน ไม่กลับ ใหญ่กลับ มาดิมาดิมามา
มาดิ มาดิ
เออไม่กลับขอแค่อย่าโดนเปิดก่อนครับเป็น
เออ โอ้ยแล้วปิกเกอร์ครับเปิดไปด้านซ้ายครับมีคนโดนอยู่เสียก็เกิดมาแล้วกำลังจะล้มหรือเปล่ามีเคียว
เอ้ยเอ้ย เอา
save ไปอยู่แล้วด้านหลังมีคนจับเข้ามามากี้ซื้อไว้เอเลสโดนย่ออยู่ด้านซ้ายวิ่งหนีมาก่อนกดล้างมาครับแล้วด้านหน้ามากี้กำลังทนไม่ไหวเสียก่อเกิดเหมือนกันแล้วด้านหลังอีกทีหนึ่งมี เอ็น ที ซี เข้ามาประกบใส่ครับเต่าเอ็กโดนตบใส่เอเลสเอเลสยังรอดอยู่ฟิกเกอร์มาเอเลสยังยิงอยู่โจ๊กเกอร์พยายามจะหาเข้าไปแต่เอเลสหยุดเลือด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 ไปก่อนข้างหน้ามาต่อครับไอ้ปอรับไม่หมดมีก่อเกิดอยู่แล้วป๊อกป๊อกเข้ามาทอร์นาโดแต่ติดเคียวเต่าเอ็กฟิกเกอร์เข้ามาใช้แผงก่อแล้ววินเบนปานเต่าเอ็กล้มลงไป
เออ ไอ้เล่นยังรอด ไอ้ป๊อปโป เว็บบอลเว็บบอล
เวบบอลเวบบอลเวบบอลแปลกแปลกแปลก
แปลก แหวบ
แตกแน่อุ้ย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 จะตายจะตายไอ้โดนชิงโดนชิงอีกทีเดียวอีกทีเดียวไม่ถึงกินเซมารับลำบากเก็บตาก็เอามันพีเรามีแวมคิปพุ่งใส่สิบเอ็ดกี่สิบเอ็ดโดนไปสองตัวเสียก่อเกิดเสียชีวิตยังไงต่อเอเลนเอเลนล้มลงไปเรามีสิบอยู่นี่สิบมาปองปองมาต่อแล้วยังไงต่อทอร์นาโดปาดเข้าไปมูวานโดนเก็บไปแล้วเรามีเวฟคิปเข้ามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย ป๊อปป๊อ ป๊อปป๊อ คลิปกลาง คลิปกลางมาแล้วครับป๊อปป๊อครับตีกับคลิปเต้และเมดเจอเมดแล้วกลายมาป๊
โอ้ my god
อปป๊อมาแล้วป๊อปป๊อกำลังจะเดินไปตีบ้านแต่มาร์กี้ยังอยู่นี่แล้วแล้วก็โดนมาสับตี
ไอ้โอเมนโอเมน โอเมน ยก ตีตีกันไปด้านซ้ายมีเคียวมีเคียวแล้วเป็นไม่ได้วัน
ตี ตีเข้าไปแล้วเพื่อเป็นแชมป์เพื่อแชมป์เอาและคลิปคลิป คลิปไม่ตีบ้านคลิปไม่ตีบ้านให้ทารอน
ทีม เอ็น ดี ซี มาไหลบ้านบ้านต้องลาคีบอกต้องลาคีออกไปตีบ้านสามพันสองพันสองพันไม่ดับด้วย
มาบ้าน โดนกระตุก ตีตีบ้านตีเพื่อแชมป์ตีโอ้ยยังไม่จบโอ้ย เอาเว้ย
โอ้โหมาเซตอีกแล้วแล้วตบเซตสองครับแล้วมากี้ไปจับใส่เดียวเซนครับเอเลสยังยิงฟรีอยู่ป๊อกป๊อกพยายามหาตำแหน่งของกินเซ่ครับเทเปอร์ใส่ไปด้านขวาครับโจ๊กเกอร์เข้าไปกระหน่ำไอ้ปัดบอลล้มลงไปด้านขวาเซฟเอเลสไปแล้วเสียโจ๊กเกอร์ไปป๊อกป๊อกซื้อเวลาอยู่แล้วป๊อกป๊อกไปตายด้านหน้าทีลี่กดยิงไกลกดยิงไกลยิงสวนไว้แล้วมีคีบบอลคีบบอลนั่นเหรอ
มาปั๊บ คีบบนคีบบน คีบบน คีบบนคีบบ้านคีบตีบ้านอยู่คีบตีบ้านอยู่คีบตีบ้านอยู่
คีบตีบ้านอยู่คีบตีบ้านอยู่โอ้ยสี่พันสี่พันโอ้ย
โอ้ยตีแป๊บเดียวคอพวกผมนี่แหละ
คอนี่เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนเก็บไปครับเสียกองกับกินเซมีแข็งอยู่อาร์ติกอฟมาแล้วด้านหลังเข้าไปซื้อเวลา
คิม
เอ็น ที ซี ล้มลงไปข้างหน้าอัมพีอันพีตีใส่ไอปอดบอไอปอดบอลลงไปโดนเป็น double kill ของมูอาร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไม่พอจะเก็บต้นไม้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วถ่ายมาเซอร์ไพรส์โอเสียล้างครับเซอร์ไพรส์แล้วอยู่กันไม่ครบด้วยนะอยู่กันสามคนอยู่กันไม่ครบแล้วเต่าเอ็กซ์เจ็บโดนปั๊มยิงแล้วโดนห้า
เฮ้ยไถสาม เฮ้ย ปอมยิงปอมยิงปอมยิง
stack โดนห้า stack ของไอปอดบอแล้วปิกเกอร์เข้ามา เอ็น ที ซี แล้วโจ๊กเกอร์เข้าไปแลกเอเลสแต่เอเลสออกไปแล้วโจ๊กเกอร์ล้มลงไปแล้วมีด้านหลังมากี้เข้าไปยื้อไว้บอกเลยว่ามันไม่ง่ายจริงๆในการยื้อตรงนี้แล้วโดนเก็บไปอีกหนึ่งคนเหลืออีกสองคนเท่านั้นเหลืออีกสองคนนั้นเข้ามายื้อใส่มาบัสศนาอยู่กลางดงวัยรุ่นทาลอน
โอ้ และช็อตหลังจากนี้โอกาสนะกิ้งจบบ้านสูงมาก
ครับ
และไอ้สามตัวนี้เพื่อเป็นแชมป์
บอกเลย บอกเลยว่าภาพชัด
เพื่อเป็นแชมป์
เป็นแชมเปี้ยนแน่ๆนะครับมาแน่แม่จ๋าทีมทารอน
เขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่หลังจากที่มีคนครองมาสามซีซั่นติดครับ Talon มาเป็นแชมป์ใน อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบสาม Winter จนได้ครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย